เป็นผอโรงเรียนใช่ไหมครับก็คือเป็นครูนั่นแหละฮะใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยผอมารู้จักบริษัทอินดีมได้ยังไงครับ
ผมรู้จักทาง Facebook ครับก็คือ แฟนผมเล่น Facebook อยู่แล้วเขาก็ มีเพื่อนเขาโพสต์มาครับว่า มีบริษัท ที่มีความต้องการฮะ รับรายได้อยู่ที่400ถึง40,000 บาทต่อวันนะครับใครสนใจเชิญทักมานะครับผมก็ให้แฟนผมทักไปหาเพื่อนเขาคนนั้นนะครับชื่อโค้ชต๋องนะฮะ
ครับ
แล้วแฟนเองก็ไม่ทักสักทีครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อืม
ผมก็กลับว่าเอ๊ะทักไปยังเป็นยังไงอยากฟังเป็นไงรู้เรื่องราวยังนะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่ายังไม่ได้ทักไปเลยผมก็บอกทำไมไม่ทักไปเขาบอกว่ากลัว กลัวอะไรครับกลัวว่าเขาจะชวนสมัคร <laughs> ประมาณนั้น
ครับ อ้าว อยากรู้ว่าเป็นยังไงแต่ไม่กล้าทักไปเพราะกลัวเขาชวนสมัคร
ครับ ครับ ครับ
อ๋อแล้วสุดท้ายนี่ก็มาสมัครได้ไงครับ
ผมก็บอกให้เขาทักไปก่อนว่า
อ่า
ขอฟังหน่อยว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับก็พอดีไปเสร็จก็ให้เข้าห้อง
อ่า
OPP ครับก็ปีโค้ชนัทครับมาบรรยายนะครับโค้ชนัทคุณในส่งครับเพิ่นมาบรรยายผมก็ฟังก็ธุรกิจนี้ก็น่าสนใจแล้วก็สิ่งที่มีบริษัทมีตัวตนชัดเจนผู้บริหารชัดเจน
อืม
อะไรผมไปดูแล้วก็ ทำให้ผมนอนไม่หลับหนึ่งอาทิตย์เลยครับเพราะอะไรครับ
อืม
ผมจะทำธุรกิจนี้ได้อย่างไร
ทำไมอะครับ
เพราะตอนนั้นไม่มีเงินลงเลย
อืมนอนไม่หลับก็คือไม่มีเงินลง
ไม่มีเงินลงเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปทำอีกตัวหนึ่งมาแต่ว่ามันตอนนั้นก็
อ๋อ ก็คือมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายที่อื่นมาแล้ว
เล็กน้อยฮะเล็กน้อยก็เพิ่งจะเริ่มทำฮะเพิ่งจะเริ่มทำ
เล็กน้อยอ๋อ อืมและอะไรอะไรเป็นตัวตัดสินใจคือผมต้องบอกงี้ครับผอครับบางคนเนี่ยเคยทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายหลายหลายที่ที่อื่นมาแล้วจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนที่ คือบางคนเขาจะแบบรู้สึกว่าท้อรู้สึกว่าเฮ้ย ทำที่ใหม่จะเหมือนที่เก่าหรือเปล่า ทีนี้ผอมีความคิดยังไงทำไมถึงมาอยู่อินดีมทำไมถึงตัดสินใจมาทำธุรกิจออนไลน์อีกครั้งหนึ่งอะครับผอ
ในจุดนั้นนะครับ
ครับ
ในจุดนั้นน่ะ มีที่โปรเจกต์ที่ขึ้นมาว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ด้วยนะผมเข้าไปฟังก็ใช่อันที่หนึ่งนะครับผมเข้ามาที่หนึ่งก็คือสถานการณ์ผมก็เป็นหนี้อยู่ทั้งหมด8
ครับ
ล้าน 8 ล้านในระบบนะครับ
ครับ
นอกระบบยังไม่คิด นอกระบบไม่คิด
แปด โอ
บัตรเครดิต้ไม่คิดนะครับอื่นๆที่อันไม่คิดเลยเพียงแต่นี่คือในระบบก็คือสหกรณ์ครูนะครับ
อืม
ธนาคารต่างๆแล้วก็ ธนชาติ
ครับ
ธนวัฒน์คนนี้นะครับ
อืมครับ
ก็คือว่าอยู่ในระบบนี้8 ล้านฮะแต่ว่านอกระบบนี้ก็ถือว่าอีกส่วนหนึ่งครับ ก็จึงทำให้ผมมองหาแล้วก็อยากอะไรฮะอยากที่จะปลดหนี้อย่างรวดเร็วจะทำอย่างไร
อืม
ผมก็เลยที่จะต้องอะไรครับ อยากฟังอยากศึกษาว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ของอินดีมนี่เป็นอย่างไรผมเข้าไปฟังวันนั้นก็ถือว่า ชัดเจนแล้วครับก็แผนธุรกิจที่อินดีมนี้ถือว่าง่ายนะครับง่ายกว่าตัวที่ผมไปฟังมาหลายตัวหลายๆที่เพราะว่าผมชอบอะไรครับเรียกว่า
ครับ อืม
เราน้ำไปเต็มแก้วนะฮะเราฟังเราได้เปรียบ
อืม ครับ
เราได้เรียนรู้ที่บริษัทไหนบริษัทไหนว่าดีผมอยากฟังหมด ขณะที่ผมทำอินดีมอยู่นะครับก็มีคนอยากให้ผมไปฟังที่อื่นก็หลายที่ผมก็ฟังฮะ
อืม ครับ
แต่ถ้าฟังแล้วเราก็วิเคราะห์เองพิจารณาเองว่าเฮ้ยมันใช่ไม่ใช่ มันใช่ระบบแบบนี้ไหมมันช่วงนี้มันต้องเป็นยุคแบบนี้ไหมนะครับเราก็ถือว่าเราฟังโดยที่เรา
อืม
ได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยนะครับถ้ามันไม่ใช่เราก็ไม่ทำนะฮะแต่ถ้ามันใช่เราก็ลุยประมาณนี้ครับเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ดูสถานการณ์ดูแผนดูธุรกิจดูบริษัทดูสินค้าดู
อืม
ทีมงานดูหลายๆเรื่องครับมันถึงจะประสบความสำเร็จได้ครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ละเอียดเป็นคนที่เขาเรียกว่าพิจารณาหลายๆอย่าง เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจถูกไหมครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับผอเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจมาก่อนโดยเป็นธุรกิจที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคนสำเร็จเยอะจังแต่ผมเนี่ยตัดสินใจไปทำโดยที่ผมไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจนั้นเลยพอไปทำปุ๊บปรากฏว่า
ครับ ใช่ ครับ
อ้าวมันไม่ใช่มันไม่ได้แบบเป็นอย่างที่เขาพูดนี่นาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมฝากถึงพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเป็นสมาชิกอินดีมนะครับอยากจะให้ศึกษาข้อมูลของบริษัทของเราให้ดีก่อนนะครับอยากจะให้พี่ๆตัดสินใจดูความพร้อมดูสิ่งที่พี่ๆต้องการว่าพี่ๆสามารถสิ่งที่พี่ๆต้องการความสำเร็จที่พี่ๆต้องการเนี่ยอินดีมสามารถให้พี่ได้ไหมถ้าตัดสินใจแล้วทุกอย่างมันตอบโจทย์อย่ารอช้ารีบมาทำอินดีมเลยทีนี้เนี่ย
ครับ ใช่
ผอ.ครับหลังจากที่มาทำอินดีมเนี่ย เป็นยังไงบ้างเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหม บรรยากาศการทำงานทีมงานของเรา
บรรยากาศที่อินดีมนะครับบอกเลยว่า มันสุดวิเศษกว่าที่อื่นเพราะอะไรฮะ
ครับ
ผู้บริหารที่นี่นะครับผมบอกเลยว่า เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเข้าใจยังไงเข้าใจในเรื่องของทีมงานเข้าใจเรื่องของสินค้าหรือเข้าใจเรื่องทุกอย่างเลยนะครับ
อืม ครับ
เข้าถึงทีมงานเข้าถึงสมาชิกทุกคนนะฮะและพัฒนาองค์กรเราในอย่างต่อเนื่องที่ผมเห็นมาตลอดนะครับและพัฒนาทีมงานด้วยเห็นไหมครับเข้าใจเข้าถึงพัฒนาสิ่งนี้ครบเครื่องอยู่ที่นี่ผมถือว่ามันเป็นบริษัทที่
ครับ
เรียกว่าจับต้องได้นะครับผู้บริหาร เป็นกันเองมากแล้วก็ อะไรครับทีมงานก็พวกเราก็สามารถที่จะมีเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะครอบครัวอินดีมนะ
อืม
ครับ
ก็คือเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน
ใช่ฮะครับ
ได้สังคมของเพื่อนๆได้สังคมของคนที่มีจุดประสงค์หรือความต้องการเรื่องของความสำเร็จแบบเดียวกัน
ครับ ครับผมใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยอินดีมเนี่ยเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ครับผอ.
ผอ.
ครับ
มีหนี้อย่างที่ผอ.ได้พูดมาคือเป็นหนี้ในระบบ8ล้าน
ครับ
นะครับเป็นหนี้นอกระบบอีกด้วยความที่เป็นราชการป่ะฮะเลยแบบว่าได้เครดิตดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะใช่
คือ เพราะว่าจากที่ผมได้ยินมาเนี่ยคือข้าราชการหลายท่านผมไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ว่าจากที่ผมได้ยินมาด้วยความที่ว่าคนที่เป็นข้าราชการหรือคนที่มีอาชีพมั่นคงเนี่ย จะมีเครดิตที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจอวิกฤตเนี่ย จะมีปัญหาทันที แต่ผอ.เป็นหนึ่งคนที่มองว่าอินดีมเป็นทางรอดสู่การแก้ปัญหาในเรื่องของหนี้ของผอ.ทีนี้เนี่ยผอ.ปลดหนี้ได้ที่อินดีมไปเท่าไหร่แล้วบ้างครับเล่าให้พี่ๆสมาชิกอินดีมฟังนิดนึงครับ
ครับ อ่า ตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่นี่ก็รับอยู่ประมาณทั้งครอบครัว3 ล้านกว่านะฮะ
อืม
3 ล้านกว่าในส่วนหนึ่งผมก็ ซื้อรถให้กับลูกสาว
อืม
มอเตอร์ไซค์
ครับ
เพื่อจะไปเรียนมหาลัยนะฮะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ซื้อเงินสดเลยนะครับแล้วก็ของรถลูกชายที่อยากมีรถที่จะขับบ้างก็รถ MG สีเหลืองนะครับที่
อืม คันสีเหลืองนี้ครับ
ครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่แล้วก็ปลดหนี้ในเรื่องของ ที่เราเอารถเข้าไฟแนนซ์ตัวนี้แหละครับ
อืม ครับ
เอาเข้าไฟแนนซ์ที่ผมมาทำดีนะครับคือรถอีซูซุคันนี้อีซูซุคันนี้แหละที่ผมนำเข้าไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งผมเข้าเป็นรอบที่ 3
ครับครับ อืม โอ้เข้าไฟแนนซ์3 รอบแล้ว
อีซูซุคันนี้รอบที่3 นะครับ
ครับ
รอบเข้าที่หนึ่งเสร็จแล้วมาผมรีอีกรอบหนึ่งพอดีในช่วงจังหวะมาเจอดีม
อืม
มันก็หมดพอดีผมก็ได้เอารีอีกรอบหนึ่งเป็น3 รอบที่จะไปทำอินดีมคันนี้และตอนนี้ก็ปลดหนี้เรียบร้อยหมดแล้ว
อืม อืม
อันที่เขาอินดีมเรียบร้อยซื้อรถได้อีก2 คัน3 คันแล้วก็ปลดหนี้อีกคันหนึ่งตัวนี้ก็จะตามมานี่แหละครับก็ถือว่าเราพลิกชีวิต จากที่เมื่อก่อนสิ้นเดือนนะครับ มันนะฮะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจที่บอกว่า
อืมอืมครับ
อะไร เพราะอะไรครับเพราะว่าเงินเดือนราชการเรามันก็มีจำนวนจำกัดนะครับ
ครับ
อยู่จำนวนหนึ่งนะครับแต่เวลาหนี้ออกมาเนี่ยมันมี list รายการมาเลยว่าค่าบัตรค่ารถค่าอะไรครับค่ากู้สหกรณ์ค่าเรียนลูกค่า เช่าอะไรต่างๆมันมีบทเลยครับมันจึงทำให้ในสิ้นเดือนเนี่ยเราจะหมุนเงินแบบอลหม่านเลยครับแต่ทุกวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าทุกๆวันศุกร์นะครับ
ครับ อืม
ผมจะบอกเจ้าหนี้ถ้าบอกโทรมาบอกว่ามีหนี้ตัวนั้นตัวนี้ผมบอกว่าพี่ครับวันศุกร์เจอกันครับ
อ
วันศุกร์เจอืกันครับเพราะอะไรครับวันศุกร์เช้านี้จะรู้ว่าคือวันศุกร์ของอินดีม
ม อ่า <laughs> วันศุกร์วันเงินเข้านั่นเอง
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
เจ้าหนี้ก็ไม่เครียดด้วยเจ้าหนี้ก็บอกโอ้วันศุกร์แน่นอนใช่แน่นอนผมบอก
อ่า ครับเพราะว่าพี่ๆทุกผมสัมภาษณ์พี่ๆผู้นำหลายท่านนะแล้ว OPP ของผมอ่ะคือวันพฤหัส
ครับ ครับ
<laughs> แล้วพรุ่งนี้คือวันรับเงินทุกคนก็จะแบบว่าเต็มที่กับการให้สัมภาษณ์มากๆเพราะพรุ่งนี้เงินออกสบายใจ
ครับ
<laughs> ครับทีนี้เนี่ยผอ.ครับ ในคำว่าโปรเจกต์ปลดหนี้จะมีอีกคำหนึ่งที่มาพร้อมกับบริษัทอินดีมคือคำว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ ผอ.
ครับ
บอกว่า การที่ผอ.มารู้จักอินดีมเนี่ยคือการที่แฟนของผอ.เล่น Facebook แต่ตัวผอ.เล่น Facebook หรือว่าใช้สื่อโซเชียลมีเดียอะไรมาก่อนไหมครับ
ครับ ก็ ส่วนใหญ่โทรศัพท์ผมก็จะใช้แต่โทรและก็ไลน์บ้างเล็กน้อยแล้วก็ Facebook ก็สมัครไว้แต่ไม่ค่อยได้ดูฮะ
ครับ อืม
แต่พอดีมาทำอินดีมนี่แหละ
ครับ
ผมก็เริ่มที่จะมารู้ว่าเฮ้ยที่นี่มัน ถ้าเราใช้มือถืออยู่แล้วนี่แหละคืออะไรวะครับ เราใช้มือถือให้มีเงินจะทำอย่างไร
อืม ครับ
ก็มาจากสื่อโซเชียลทั้งหลายเรานี่แหละ
ครับ
เราก็ต้องมาเล่น Facebook มาเล่น LINE มาเล่นเพจที่จะต้องมารู้เรียนรู้ทั้งหมดที่นี่เลยครับก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ยุค 5G นะครับถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยผมก็ว่าบอกตัวเองว่าถ้าเราตามไม่ทันเราจบเลยครับในยุคนี้ เพราะในยุคออนไลน์เนี่ยมันไร้ขีดจำกัดจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็มองแต่แค่ว่าเราเป็นใช้สื่อสารกันปกติทั่วไปแต่ผมมองแล้วคือถ้าออนไลน์เนี่ยถ้าเรา เล่นเป็นเรารู้จักทำเงินกับมือถือเนี่ยมือถือเครื่องเดียวทำเงินได้ไม่รู้กี่ล้านครับผม
อืม เรียกได้ว่าใช้ของที่เราจับกันอยู่ทุกวันน่ะคือบางคนน่ะมองว่าการทำออนไลน์เนี่ยหนึ่งคือคุณต้องมีคอมพิวเตอร์ที่มันสเปคสูง
ครับ
มีโปรแกรมที่มันใช้ยากๆกันวิดีโอมีกล้องมีไมค์มีพื้นหลังมีนู่นนี่นั่นผมบอกเลยว่าการทำออนไลน์อ่ะ
อ๋อ
คือมีมือโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวผอ.ต่อพงศ์ก็พิสูจน์มาแล้วว่าอันนี้คือการทำออนไลน์ที่สร้างรายได้หลักล้านจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำออนไลน์ไม่ได้ถูกจำกัดว่า
ใช่ ใช่ฮะ
คุณทำภาพสวย คุณทำวิดีโอสวยคุณทำ ไลฟ์ที่มันออกมาดูดีเลิศหรูนะครับสุดท้ายแล้วมันคือพูดเรื่องเดียวกันถูกไหมครับผอ.มันคือการสื่อไปในสิ่งเดียวกันให้กับสมาชิกรับทราบว่าเราจะทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จ ทีนี้เนี่ยผมถามนิดนึงครับผอ.เนี่ยในตำแหน่งปัจจุบันตำแหน่งอะไรนะครับ
Managing Director ครับผม
Managing Director อยู่กับอินดีมมา1ปีกว่าๆนะครับ
1.5 ครับผม ครับ
ได้ผ่านกิจกรรมได้ผ่านทริปท่องเที่ยวกับบริษัทอินดีมเยอะไหมครับ
ผ่านทริปท่องเที่ยวมาแล้วกับบริษัท2รอบแล้วครับก็ไปพัทยาทั้ง2รอบก็ถือว่า ได้ไปเจอผู้บริหารเห็นไหมยิ่งไปเจอผู้บริหารตอนที่ผมไป Silver ครั้งแรกก็ไปที่ห้อง mushroom นะครับก็
ครับ
ตอนนั้นผมทำแรกเลยครับตอนนั้นรายได้อยู่ที่หลักหมื่นครับอยู่
อืม
ได้ 30,000 40,000 นี่แหละ <laughs> ก็ได้ไปเจอผู้บริหารแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะครับผู้บริหารเป็นกันเองนะครับแล้วก็ไปทริปต่างๆนะครับเห็นไหมเจอคุณก้องเจอคุณโอม
ครับ
เจอผู้บริหารทุกคนเลยครับถือว่ากันเองมากๆเลยแล้วก็ทริปเนี่ย เราไปเที่ยวแบบ Exclusive เราไปเที่ยวแบบ VIP นะครับแต่สตางค์เราอยู่ครบ
ครับ
นี่คือสุดยอดของอินดีมครับเราไปเที่ยวแบบอะไรครับมาไลฟ์สไตล์น่ะแต่พักแบบหรูกินแบบราชา
อืม อืม
แต่เงินยังอยู่ครบกลับมาบ้านก็มีความสุขเหมือนเดิมก็ถือว่ามันเป็นอะไรสิ่งที่เราบอกว่า อะไรฮะที่บอกว่า มันไปเที่ยวแบบ เรียกว่าแบบฟรีๆก็ว่าได้ครับแบบฟรีๆก็ได้ครับใช่ใช่อิ่มตังแต่จังอยู่ครบเนี้ย
อิ่มจังตังอยู่ครบ อ่า โอเคเรียกได้ว่าเที่ยวแบบ คือเราคาดหวังอะไรแบบนี้ไหมเรา คาดหวังว่าเราจะมาทำธุรกิจ และเราจะมาปลดหนี้แต่สิ่งที่การที่เราได้ไปดินเนอร์ไปทานอาหารกับผู้บริหารไปเที่ยวแบบสุดพิเศษกับผู้บริหารอันนี้คือสิ่งที่บริษัทมอบให้ นะครับ
ใช่ครับ
โอเค นะฮะทีนี้เนี่ยสำหรับผอครับขออนุญาตถามนิดนึงนะครับที่สกลนครผออยู่สกลนครมีคนทำอินดีมเยอะไหมครับ
ฮะ น่าจะประมาณหลัก200-300คนนี่ได้ครับผม
อืม200-300คนปัจจุบันนะครับที่ทำใช่ไหมฮะ
อ่ะ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อืมแล้วมีคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่า เยอะไหมครับ
ตอนนี้ที่ตามผมมาตอนนี้ก็มี หลายสิบท่านอยู่ครับตอนนี้ก็มีครูเจี๊ยบนะครับตอนนี้ก็ตำแหน่งเท่าเดียวเท่ากับผมเลยครับตำแหน่ง Managing Director นะครูเจี๊ยบนะฮะ
ครับ
ครูเจี๊ยบตอนนี้ก็ Managing Director ก็มีโค้ชอะไรอีกหลายหลายท่านก็ตำแหน่งเงินแสนแล้วครับหลายคน นะครับ แล้วก็ทีมงานผมก็ขึ้น300,000 500,000หลายคนนะฮะเช่นโค้ชชนิดทางสายต่างประเทศก็มีนะฮะสาย
อืม
ทาง นครพนม ทางอะไร ผมมีหลายทีมอยู่ฮะก็ถือว่าตอนนี้ก็คือเราไม่ใช่สำเร็จคนเดียวนะครับ
ครับ
เราไม่ใช่สำเร็จแค่คนเราคนเดียวทีมงานเราต้องสำเร็จไปด้วยกันด้วยมันถึงจะเป็นทีม win-win นะฮะไม่ใช่เราสำเร็จอยู่คนเดียวนะครับอันนี้คือเรียกว่า ทีมเราต้องสำเร็จไปด้วยกันครับผม
อืมแล้วในครอบครัวของผอครับ ทำธุรกิจอินดีมกี่ท่านครับ
ครอบครัวผมนะครับตอนนี้ สิ่งที่ผมอย่างที่ผมบอกแล้วผมเห็นธุรกิจนี้มันเป็นแผนที่สุดยอดมากนะครับ ผมนำรถเข้าไฟแนนซ์ปุ๊บนะครับ ผมก็มาทำธุรกิจนะครับผมลงเองแล้วก็แฟนผมลงด้วยลูกผมลงทั้งสองคนเลยอายุ18 ปี
อืม
เลย
ครับ
ก็ถือว่าผมลงรหัส4รหัสเพราะตอนนั้นบริษัทเอ็นดีมให้เปิดได้แค่1รหัสต่อ1ประชาชน
อื
ผมก็
ม
จึงนำสมาชิกครอบครัวเพราะอะไรครับเราเห็นแล้วโอกาสอย่างนี้ โอกาสนี้นะครับบอกเลยว่า มันเป็นการทำงานแค่ คนเดียวแต่เรามีหลายกระเป๋าได้
ครับ
สิ่งต่างๆนี้ผมจะมองเห็นว่าเฮ้ยถ้างั้นเราก็เปิดหลายรหัสได้โดยที่เอาลูกเราแฟนเราลงด้วยทุกคนนี้ทุกวันนี้ก็ทั้งลูกผมแฟนผมก็มีกระเป๋าของใครของเรา
อื
ก็ถือว่า
ม
พวกเรามีกระเป๋าหลายใบดีกว่ามีกระเป๋าใบเดียวครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวอินดีมจริงๆนะครับทำธุรกิจอินดีมทั้งครอบครัวเลยนะครับทีนี้เนี่ยการทำธุรกิจที่สองก็คือธุรกิจอินดีมธุรกิจที่สองใช่ไหมครับผอ
ครับ ใช่ครับผม
นอกจากรับราชการมีธุรกิจส่วนตัวอื่นๆอีกไหมครับ
ไม่มีครับก็มีแต่ค้าขายฮะแต่นี่ก็คือ
อ่า
ค้าขายของภรรยาฮะภรรยานี่เขาก็จะมีธุรกิจของเขาคือค้าขาย
ครับ
ของชำทั่วไปนะครับ
ครับ
จะมี ของผมมาทำอาชีพที่สองของผมคือเรื่องของกินดีมนี้นะครับแต่ทำอาชีพที่สองของผมตอนนี้นะครับที่ผมทำอยู่ที่แค่1
อืม
ปีกับ7 เดือนนะครับนับรวมแล้วเนี่ย แต่งานประจำผมเป็นครูมาใน30 กว่าปีนะครับ งานผมที่ทำอินดีมอาชีพที่2แซงงานประจำไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้กี่เท่า
อืม
ไม่รู้กี่เท่านะฮะแซงไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับและทุกวันนี้
ครับ
และ มันแซงมา 2-3 เดือนแล้วครับ และทุกวันนี้จะแซงไปเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้คืออาชีพที่2ของเราเนี่ยมันสามารถแซงงานประจำได้ฉะนั้นผมอยากจะบอกพวกเราว่า
อืม อืม
ใครที่ทำอินดีมนะครับตั้งใจทำจริงๆจังๆนะครับปีหนึ่ง2 ปีเห็นผลทันทีเพราะว่ามันจะแซงเงินเดือนไปเรื่อยๆแซงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะเห็นภาพเห็นว่ามันอะไรครับยิ่งทำ ไปเนี่ย มันจะมีองค์กรโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย ธุรกิจเราจะเติบโตไปและเงินเดือนล่ะเราจะแซงงานประจำไปในที่สุดครับผม
อืมสุดยอดมากๆครับโอเคครับก็วันนี้นะฮะก็ถือว่าผอ.ต่อพงศ์นะครับผมก็จะคุยกับผอ.ต่อพงศ์อยู่แบบทุกๆสัปดาห์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราก็จะมีการคุยกันเรื่องระบบเนาะผอ.เนาะเรื่องของแผนการทำงานเรื่องของนู่นนี่นั่นนะครับก็วันนี้เนี่ยก็ถือว่าผมทำการเชิญผอ.ต่อพงศ์ขึ้นมาเพื่อให้เป็นการแชร์ละกันนะครับให้กับพี่ๆหลายๆคนที่
ครับ ใช่
มีอาชีพอยู่แล้วผมไม่ได้มีหลายๆคนเข้าใจว่าถ้าเรามาทำอินดีมเนี่ยเราต้องทิ้งอาชีพหลักอาชีพแรกของเราไปเลยแล้วมาตั้งใจคำว่าตั้งใจทำอินดีมให้เต็มที่คือทิ้งอาชีพหลักไปเลยแต่ผอ.ก็คืออีกหนึ่งคนที่พิสูจน์แล้วว่าอาชีพปัจจุบันซึ่งเป็นราชการผมต้องบอกว่าราชการเนี่ยคืออาชีพที่ เข้างานตรงเวลา ออกตรงเวลาแล้วเวลาว่างน้อยมาก
ใช่ ใช่
แต่ผอ.ก็ยังประสบความสำเร็จระดับนี้3 ล้านในปีหนึ่งโห
ครับ
สุดยอดมากครับสุดยอดมากๆนะครับแล้วเป็นคนที่เริ่มจากการที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือออนไลน์ด้วย
ครับ <laughs> ใช่
<laughs> อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจมากๆเลยครับผอ.ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ครับผอ.อยากจะให้ผอ.ช่วยให้กำลังใจพี่ๆสมาชิกละกันนะครับให้กำลังใจพี่ๆสมาชิกอินดีมที่เป็นสมาชิกอินดีมคนเก่านะครับรวมไปถึงพี่ๆสมาชิกอินดีมที่วันนี้เพิ่งจะมาดูไลฟ์ผมเป็นครั้งแรกและรวมไปถึงคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกมาดูไลฟ์วันนี้เพื่อตัดสินใจว่าเราจะเป็นสมาชิกจะทำธุรกิจกับอินดีมหรือเปล่าในสถานการณ์ที่มันแบบ ยอดก็เรียกว่ายอดคนติดโควิดทะลุหลักหมื่นทุกวันแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าถ้าไม่ขยับตัวในส่วนของการทำออนไลน์เนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ
อยากจะให้ผอ.ให้กำลังใจพี่ๆสมาชิกนิดนึงครับ
ครับผมก็ ฝากถึงสมาชิกเราทุกคนนะครับ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอนะครับอย่างที่พวกเราได้เจอโอกาส อย่างนี้นะครับว่าโควิดเนี่ยทำอะไรอินดีมไม่ได้เลยผมบอกได้เลยครับว่ายิ่งอินดีมเข้านะครับ สวนกระแสทุกครั้ง สวนกระแสทุกครั้งเลยครับเพราะอะไรครับคนจะมองหาโอกาสมองหางานอยู่ประจำนะครับ ฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าถ้าเราเจอวิกฤตเราก็แค่เราทำเหมือนเดิมเราทำมากกว่าเดิมนะครับมันจะทำให้วิกฤตนี้เป็นโอกาสเรานะครับฉะนั้นโอกาสกับเวลาตัวนี้2ตัวนี้ถ้าเราเจอแล้วเราต้องรีบคว้าไว้ทำไว้ถ้าไม่งั้นเราก็เสียโอกาสนะครับและเวลาของเรานะครับเวลาสมาชิกเรานะครับผมบอกให้เวลาเราจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับฉะนั้นเราจะต้องรีบทำนะครับรีบทำรีบสำเร็จให้กับคนที่เรารักและคนที่รักเรา ให้เร็วที่สุดเพราะวันนี้ก็วันแม่แล้วเห็นไหมครับวันนี้แม่นะครับฉะนั้นวันแม่เนี่ยเราอยากให้แม่เราภูมิใจอะไรอยากให้พ่อแม่เรารู้สึกอะไรดีๆกับเรานะครับฉะนั้นสิ่งที่พ่อแม่จะเห็นเราดีที่สุดก็คือลูกประสบความสำเร็จนี่คือเรื่องจริงนะครับฉะนั้นอยากให้พวกเรานั้นได้ ดูนะครับว่าการทำงานบริษัทดีๆนี้ไม่ยากเกินไป นะครับไม่ยากเกินไปนะครับอยากจะบอกพวกเราว่าให้เข้ามาใช้ ระบบบริษัทให้ชัดเจนนะครับระบบบริษัทนี้อยากจะบอกว่าทั้งระบบการเรียนรู้ระบบแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยศึกษาให้เรียนรู้เข้าใจแค่นั้นครับเราก็สามารถที่จะทำงานกับบริษัทอินดีมได้สำเร็จเหมือนกันทุกคนนะครับเพราะอินดีมนะครับบอกเลยครับว่าจ่ายเยอะจ่ายจริงจ่ายเร็ว นี่คือคอนเซปต์ของอินดีมนะครับ
สุดยอดมากเลยครับผอ.
โอเคนะครับอยากจะครับผม
เป็นคำพูดส่งท้ายที่ดีมากๆนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผอ.มาแชร์ในวันนี้นะครับแล้วคิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้รับพลังนะครับได้รับกำลังใจดีๆจากผอ.และนำไปพัฒนาต่อยอดให้ประสบความสำเร็จนะมีว่าที่มนุษย์เงินล้านกันเยอะๆนะครับในธุรกิจอินดีมนะครับโอเคครับผอ.ครับก็วันนี้นะครับก็ผมในฐานะตัวแทนของบริษัทอินดีมนะครับก็ขอขอบคุณผอ.ต่อพงษ์มากๆเลยนะครับที่สละเวลามานะครับตอนนี้ก็
ครับ ครับ ครับ
สามทุ่มครึ่ง แล้วนะฮะก็ยังจะมารอที่จะมาเป็นแขกรับเชิญให้ผมนะฮะโอกาสหน้านะครับ
ครับ
ถ้า
ครับผม
ผมจะขอเรียนเชิญผอ.เข้ามาอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ก็ เผื่อไว้เลยแล้วกันนะครับเผื่อมีการเรียนเชิญผอ.อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ได้รับบรรยากาศของความอบอุ่นนะครับแล้วก็ความจริงใจที่ผอ.สื่อให้ถึงพี่ๆสมาชิกทุกๆคนเลยนะครับก็ขอบคุณผอ.ต่อพงษ์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับผอ.ครับ
ครับ ครับ ครับผมครับสวัสดีครับครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ๆสมาชิกครับ รบกวนปรบมือนะฮะกด1แล้วกันกด1นะฮะกด1เป็นกำลังใจนะครับให้กับผอ.ต่อพงษ์ที่น่ารักของเราหน่อยนะครับขอบคุณผอ.มากๆเลยนะครับที่สละเวลามีค่า